แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่สอง อาการพระประชวรพระองค์ภา วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สำนักงานพระราชวังออกแถลงการฉบับที่สอง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงประชวรความว่า ตอนนี้สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงประชวรหมดพระสติโดยอาการทางพระหทัยและทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยวันที่ สิบห้า ธันวาคม คงทราบแล้วทั่วกัน คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าพัชรกิติยาภา ได้รายงานว่าพระอาการโดยรวมคงที่ในระดับหนึ่ง จังหวะการเต้นของพระหทัยควบคุมได้ด้วยพระโอสถ ผลการตรวจพระหทัยพบว่าพระหทัยยังบีบตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร การฉีดสีของหลอดเลือดพระหทัยไม่พบความผิดปกติคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดด้วยนะครับ